ขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆเรานะฮะชาวแสบน้ำเงินทุกท่านครับ ไม่ว่าจะ โลกโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อกี้คนมองว่าเอ๊ะชวนหมูกินเบียร์หมูไม่กินนะตอนนี้ผมอยู่ไทยลีกนะครับผมยกระดับตัวเองนะฮะ ก็ขอขอบคุณ แจ๊สนะฮะแล้วก็หมอทรงนะฮะที่ เหมือนมอบชีวิตใหม่ให้กับชาวคลองเตยเลยนะฮะ ปกติเนี่ย ปกติตอนเย็นนะฮะ เด็กคลองเตยนะฮะ ไม่ติดยาก็แว้น นะฮะชีวิตคนที่นี่ เปลี่ยนแปลงไปมากตั้งแต่มีฟุตบอลนะฮะ ตกเย็นมาถ้ามีบอลจะจูงลูกจูงหลานเดินเข้าสนามบอลปัญหายาเสพติดลดลงจริงๆครับ นะ รู้สึกดีใจมากแล้วก็ ผม เมื่อกี้ได้ปรึกษากับทางพวกพี่ๆพี่ทอมพี่กิตแล้วก็ แกนนำทั้งหลายนะ ในเมื่อวันนี้ หมอทรง ไอ้แจ๊ดพี่โอ่งพี่โบลิ่ง รับ ที่จะทำทีมต่อเรา ในฐานะแฟนบอลเนี่ยก็จะให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะพยายามไม่ตีกับใครครับ เราจะไม่มีเรื่อง เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำใครก่อนครับ ใช่แล้วก็ สุดท้ายนี้นะฮะสุดท้ายเลยจริงๆ ขอเชิญหมอทรงขึ้นมาบนเวทีหน่อยได้ไหมฮะ ท่านผู้นี้นะฮะเป็นคนที่ชาวคลองเตยนะฮะ รักและเคารพมากที่สุด คนเป็นไข้นะฮะเด็กเป็นไข้มานะ เพียงแค่ท่านเอามือลูบหัวในไข้ก็ลดแล้ว เป็นบุคคลที่ ให้ชีวิตหน้าที่การงานให้กับพนักงานการท่าเรือมากที่สุดนะครับ
ตรงนี้ครับ ผมเสร็จ